ก็เนี่ยจะอ่านดวงสุ่มมาก็ไม่บอก
อืม
ว่ามันวันไหนแล้วให้แต่ละคนตอบว่าเป็นของตัวเองหรือเปล่าสรุปรอบแรกก็คือหนึ่งศูนย์ศูนย์
ดิฉันชอบเรื่องเงิน
สมาคมคนชอบเงิน
รวยแล้ว อ่ะต่อไปเป็นวันไหม
วัน
อ่ะนี่เกิดวันอาทิตย์เลยนี่
เอา
เอ้าจริงเหรอก็เกิดวันอะไร
อะไรนะ
จันทร์
ก็ต่าง
หรือว่าเปลี่ยนพิธีกร
คุณจะถอดผมง่ายๆอย่างนี้เลยเหรออันนี้คือได้ทั้งปี
โอเค
ปีนี้จะปังหรือจะพัง
อ่ะคุณก่อนเหมือนเดิม
นี่เกิดวันอาทิตย์กันหมดเลยเหรอ
ใช่
ใช่ร้อนแรง
เอาเรื่องอะไร
เหงื่อ
อ่าเรื่องเหงื่อเหงื่อของคุณในช่วงนี้จะไหลเป็นแมะแมะเขามีการงานการเงินความรักควรระวังแล้วก็ภาพรวมห้า ห้าอันเนี่ย
ข้อควรระวัง
โอเคโอเคให้ระมัดระวังเรื่องสุขภาพให้มากขึ้น
อุ้ย
โดยเฉพาะในช่วงครึ่งปีแรกมีเกณฑ์ว่าเจ็บไข้ได้ป่วย
เอ้า
แต่จะไม่หนักมากเท่าไหร่
เป็นเป็นอะไร
อะไร
เป็นโควิดไง
อ๋อมีโอกาสได้รับบาดเจ็บดังนั้นควรใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังมากขึ้น
เล่นแล้วอันนี้มึงสนุกแล้ว
นี่คือข้อควรระวังของคนเกิดวันอาทิตย์หรือไม่ครับ
ขอคีย์บอร์ดครับคีย์บอร์ดครับคีย์บอร์ดครับ ผมว่า
ผมว่าดึก ผมว่าตอนนี้ดึก
ใช่ผมว่าใช่ผมเป็นโควิดมาก่อน
คุณเกิดวันอะไรนะ
อาทิตย์
คุณเป็นโควิดมาก่อนคุณก็เลยคิดว่าเออช่วงครึ่งปีแรกมีเกณฑ์ว่าเจ็บป่วย
ใช่
แต่ไม่หนักเท่าไหร่
ไม่หนักมากเนี่ยคือโควิดเลย
คุณเป็นโควิดกับใครนะ
กับมึงเลย
ผมเกิดวันไหน
วันจันทร์
นี่คือดวงของวันจันทร์ครับผม
อะไรวะ
กำลังจะบอกว่าถ้ามันเป็นโควิดเหมือนเราไม่เป็นเราก็เกิดวันอาทิตย์
แต่เจ๊กำลังจะบอกว่าเออตรงเพราะว่าเจ๊ก็เกิดวันอาทิตย์แล้วเจ๊เพิ่งเข้าโรงพยาบาล
อ๋อ
เข้าโรงพยาบาลทำไม
ท้องเสียไงแต่คุณจะไม่นิดหน่อยคุณขี้แตกจะล่วงลงมาบนพื้น
ตรงไหน
ตรงนี้ในห้องน้ำ
จริงเหรอ
เออ
แบบ
เจ๊อ้วกเป็นแบบยี่สิบสามสิบรอบ
แล้วอ้วกลงโถหรืออ้วกใส่พื้น
อ้วกลงโถ
โอ้สุดยอดมาก
รักสะอาด
แรงมากเลย
กวนสกปรก
อ่ะโอเคปอยไม่ได้คะแนน
อ่าถัดมาตาจิ๋ว
อืม
เอาดวงอะไรครับ
การเงินดิฉันชอบเรื่องเงิน
สมาคมคนชอบเงิน
คุณบอกคุณชอบเรื่องเงินแต่คุณไม่ค่อยได้เงิน
นี่ดิฉันก็งงอยู่เหมือนกัน
งานดีรุ่งโรจน์ขนาดนี้แน่นอนว่าเงินก็จะดีตามไปด้วยอย่างแน่นอนฟันธง
ไม่ใช่ ไม่ใช่วันของ
ยังไม่จบยังไม่จบดวงดาวการเงินของคุณโดดเด่นมากๆเงินทองไหลมาเท
ไป
เขาไม่เขียนว่าไหลมาเทมานะเขาเขียนว่าเงินทองไหลมาเท
ไหลมาเลย
หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปซะทุกอย่างปีที่มี
ตัวนั้นสิ ตัวเงินตัวทอง
ช่างเป็นปีที่มีโอกาสให้โบกมือลาความจน
โอ้โห
คุณหญิงค่ะ
แล้วพลิกชีวิตให้กลายเป็นเศรษฐี
โอ้โหเศรษฐี
เศรษฐี ใครที่เป็นหนี้สินก็สามารถปลดหนี้ได้ในช่วงครึ่งปีแรกมีเกณฑ์ได้รับโชคลาภและตั้งแต่กลางปีเป็นต้นไปการเงินจะดียิ่งขึ้นเรื่อยๆ
ไม่ใช่ ตั้งแต่ต้นปี พี่หวังกัน
และนี่คือดวงของคนเกิดวันอาทิตย์หรือไม่
ใช่
ไม่ใช่
แล้วมันยังไงแล้วมันยังไง ดวงวันอาทิตย์หรือไม่ พักชมโฆษณาสักครู่เดียวครับ
ปิดแล้วไม่อยากรู้แล้ว
วันอาทิตย์
โอ้ยสองคนนี้ดูเออเป็นไปได้นะเนี่ยของกูนี่ห้าเปอร์เซ็นต์ได้ที่เป็นไปได้โอเคแต่เรารับไว้ก่อน
โอเค
ถือว่าแม่นถือว่าแม่น
แม่นแม่นเลย มึงตอบผิด
ถัดมาเจ๊ปาล์มอ่า
หมดอะไร
การงาน
การงาน
ช่างเป็นปีแห่งความสำเร็จในหน้าที่งานเป็นอย่างมากประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน มีงานที่มั่นคง
จะจิ้มปาก
ขอบอกเลยว่าเวลาของคุณได้มาถึงแล้ว
โอ้
คนลุกคนลุก
คนลุก
เพราะสิ่งที่ได้พยายามนั้นไม่เสียเปล่าคุณจะประสบความสำเร็จอย่างมาก
โอ้
มีโอกาสเปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่การงานให้สูงขึ้น เปลี่ยนวิธีการทำงานเพื่ออนาคตที่ดีกว่าเดิม
โอ้
บางคนอาจจะมีโอกาสได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ เปลี่ยนงานเพื่อนำไปสู่ความสำเร็จในอนาคต
หัวหน้า
ทำกระเป๋าดีกว่า
เอา
นี่คือดวงของคนเกิดวันอาทิตย์ไหมครับ
เอาวันอาทิตย์เบอร์
ก็วันอาทิตย์ไง
เออก็ถ้ากับมึงมองมาที่มึงก็ เออจำใจว่ะใช่ไหมวะ
นี่คือดวงของคุณหรือไม่ครับคุณปา
โอ้ย
นี่คือดวงของดิฉัน
เออดิฉันว่าใช่ของเขานะไม่ใช่
อันเดียวกัน
มึงเกิดวันไหนแม่มึงโกหกมึงแน่มึงเกิดวันอังคาร
คุณว่าไง
ผมว่าใจ ใจเลยคนนี้นะคนนี้นะ
เออ
ดิฉันเกิดวันเดียวกันนะ
คนนี้ผมว่าคนนี้ใจ
เพราะอะไร
เพราะว่าเขากำลังจะเปลี่ยนงาน แล้วงานใหม่หน้าที่การงานดูดี ดูสวยหรูไปหมด
และนี่คือดวงของคนที่เกิดวันอาทิตย์หรือไม่ นี่คือการงานของคนที่เกิดวันอาทิตย์หรือไม่นี่คือการงานของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของคนที่เกิดวันอาทิตย์หรือไม่ ยังไงฮะ และนี่ และคุณปาล์มตอบมาด้วยว่าคุณปาล์มเชื่อว่านี่คือดวงของเขา ถูกต้องครับถูกต้องครับ
รวยแล้วมึง
ไม่มูพวกเราไม่มู
ไม่มูไม่ค่อยเชื่อไม่ค่อยดูดวงไม่ค่อยดูดวงเฮ้ยเดี๋ยวซื้อรถสองคัน
เอาตังค์มาจากไหนวะ
โอเคเจ๊ปาได้หนึ่งคะแนน
เมื่อกี้เว็บจาก Shopee นะครับ
โอ้
ขอบคุณ Shopee นะครับ
ลูกค้าเรานี่
เออ
ลูกค้าพี่น้องปอสี่ด้วยวุ้นแปลภาษาด้วย
ขาดอะไร
ไม่เข้า
อ่ะ
อ่ะคุณมากรุ๊ปเลือด
ผมขอมอบการเป็นพิธีกรให้กับคุณอุมาพรสิริทวีชัยครับ
เดี๋ยว
ปอยกรุ๊ปอะไร
กรุ๊ปบี
บี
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 โอเค
อ่าดูดูว่า B จริงไหมกรีดมาบริจาคเลือดกันตอนนี้เลย แล้วก็บริจาคให้เจ๊ปาล์มเจ๊ปาล์มบริจาคให้กองปอยบริจาคให้กอง
ใครช็อกก่อน ถือว่าผิดไปโรงพยาบาลเอง
จะให้เลือกหมวดนะว่าจะเอาอะไร
ครับ
คืออันนี้มันเหมือนเป็นการทายนิสัยแหละ
ครับ
เออไม่ได้เป็นการดูดวงหรอก
ครับ
ก็จะมียามที่พูดคุยในหมู่เพื่อน
เออยามคอนโดเราคุยในหมู่เพื่อนๆเยอะ
ๆยามที่ทะเลาะกับชาวบ้านเรื่องราวความรักและเวลา hurt หรือผิดหวังเอาหมวดไหน
เวลา hurt
เวลา hurt
ก็ชอบตัวเองเวลาอกหักก็ชอบเวลาเมาเมาแล้วแบบว่าอกหักฟังเพลง
เอาไหมล่ะ
คอนเสิร์ต
เอาไหมล่ะ
รักนี่ที่สุด
โอเคคุณพร้อมนะ
ให้ฟังว่านี่คือนิสัยของคนกรุ๊ปบีไหม
อืมใช่คุณเป็นคนที่มีอารมณ์ร้อน หากคิดจะทำอะไรแล้วก็จะทำทันทีโดยไม่ยั้งคิด
เฮ้ยปวดเยี่ยว
เยี่ยวตรงนี้เลย
แต่เมื่อคิดได้ก็มักจะสายเกินแก้จนต้องเสียใจภายหลัง
เออเวลาคิดน่าชอบแสเกินใกล้ตลอด
น่าให้มันเป็นพิธีกร
และเป็นเรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกเสียใจไปตลอดนี่คือเวลา hurt หรือผิดหวังคุณคิดว่าใช่ไหม
ผมคิดว่าใจร้อน
ผมนี่คือเอาส่วนไหน
ผมว่าตอนแรกผมว่าผมไม่ได้ใจร้อนแล้วนะหมัดมวยคุยเลยคุยถวายเลย
อ่ะ
ไม่ใช่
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 ผมผมใจผมใจผมเลย
คุณอ่ะ
ใช่ถ้าเป็นเรื่องความรักอะเจ๊เป็นคนใจร้อนเป็นคนแบบว่ายอมไม่ได้
ก็เฮียว่ากัน
เหมือนมึงอะ
อะไรสมมตินะนี่เก็บคะแนนใช่ป่ะ
ไม่รู้เอาเก็บไหม
สมมติก็เมื่อกี้เก็บคะแนนมาตลอด
เก็บเป็นของคุณ
อ่าแล้วแล้วเล่นกันสามข้อสามข้อแล้วผมตอบข้อที่ถูกไม่ทำไมอ่ะ
คุณได้สองแต้ม
สมมติว่าผมได้สองแต้มคุณได้สองแต้ม
ใช่
ผมเล่นยังไงผมก็ไม่ชนะ
ไม่ผมเนี่ยแต้มเดียวคุณได้สองแต้ม
แล้วถ้ามันมีคนได้สองแต้มขึ้นมา
อ๋อก็เสมอเสมอกันเสมอกัน
อันนี้คุณสามแต้มเลย
สามแต้มเอา
คือตอบถูกชนะเลย
เออซึ่งคุณผิดค่ะ นี่คือนิสัยของคนกรุ๊ปบีจริงๆ
เราไม่ได้คะแนน
และก็แพ้เลย
มาข้อเดียวก็ไปไวเลย
คุณเลือกอะไรระหว่างยามที่พูดคุยในหมู่เพื่อน
อะไร
ๆยามที่ทะเลาะกัน
ว่าจะเป็นภาพสโล
เรื่องราวความรักเอาอะไร
ยามที่คุยในหมู่เพื่อน
โอเคได้เลยครับ
นี่นะ มุมข้างหลังนะสบายอยู่ตรงหน้าตึกก็ไม่ดีเลย
อ่ะยามที่พูดคุย ยามที่พูดคุย คนกรุ๊ปบียามที่พูดคุยในหมู่เพื่อนๆชอบเป็นจุดเด่นเชียวนะคุณถ้ามีคนสนใจแล้วก็ถึงไหนถึงกันสิถ้าใครทำเป็นว่าไม่สนใจก็ฉุนขึ้นมาทันทีเลยบางกอก
การ
โอ้โหไม่จบนะ
คนกรุ๊ปบีชอบเป็นจุดสนใจทีเดียวคุณว่าใช่หรือไม่ใช่ครับ
ใช่ครับคือในกลุ่มเพื่อนเนี่ยเราก็เป็นแบบเฮฮาตลกตลกเป็นอย่างไรกันทุกคนแหละเป็นคนพูดเก่ง
อืม
เก่งแล้วมึงอ่ะ
อ่ะคุณอ่ะคุณคิดว่าตรงกับของเขาไหม
คิดว่าอาจจะเป็นกรุ๊ป A กรุ๊ป A มันก็มีความแบบ
เป็นแรงๆ
ไม่ไม่เออใช่ไหมมันแรงๆแล้ว
ไม่ไม่ผมถาม ไม่รู้
กรุ๊ป A มันจะมีความแบบว่าแบบมีตัวความเป็นตัวของตัวเองสูงนิดนึงเลยเดาว่ากรุ๊ป A
คุณ คุณคิดว่าใช่ไหม
ก็เนี่ยกรุ๊ป B ใช่ป่ะก็เป็นคนที่แบบว่าชอบอยู่ตรงกลางของความสนใจแต่ว่าพอพอไม่ไม่มีใครมาสนใจก็ไม่ได้โมโหอะไรอะไรอย่างงี้นะ
คุณตอบใช่ถูกไหม
ใช่ผมโกรธ ไม่สนใจผมได้ไงอ่ะโมโหอ่ะอุตส่าห์ทำอ่ะ
จริงๆมึงก็โมโหทุกคน โอเค และ นิสัยนี้คำตอบของคุณ ผิด นี่คือนิสัยของคนกรุ๊ปโอ
อ้าว
เฮ้ยใครป้านะ
ป๊า
ไม่เห็นพูดอะไรเลยไม่แม่นนะ
ถ้าคนกรุ๊ปบีเนี่ยเขาบอกว่าคุณเป็นคนสนุกสนานเวลาพูดชอบออกท่าทางประกอบ
อ๋อเฮ้ยมันไม่เรียกอะไร
ไม่อ่ะพี่เรามีจุดสนใจ
ทำให้เพื่อนๆเข้าใจและคล้อยตามไปด้วยดึงจุดสนใจของผู้คนได้ดี
โอ้เก่งนะผมว่าผมว่าเก่ง
ใคร
กรุ๊ปบีเนี่ย
โอเค เอาเดี๋ยวก่อนเจ๊ปามจะตอบสรุปคะแนนทั้งหมดหน่อยดิ
ตอนนี้ปอยมีหนึ่งคะแนน
เฮ้ยน้อยงั้นเลยเหรอ
จิ๋วมีศูนย์คะแนน เจมีหนึ่งคะแนนก๊อมีศูนย์คะแนน
แสดงว่าถ้าเจ๊ปามตอบข้อนี้ถูกชนะเลย
โอเคคุณจะเอาหมวดอะไร
เรายามที่ทะเลาะกับชาวบ้าน
บูมากเลยนะคุณเนี้ยต่อให้สู้กับใครก็ไม่ถอยวีนกับเขาได้ทุกรูปแบบถ้าเถียงกับใครแล้วก็ ไม่มียอมง่ายๆหรอกค่ะ
โอ้ยเป็นอะไร
ถ้าเถียงกับใครแล้วก็ไม่มียอมง่ายๆหรอกนอกจากจะแพ้หรือชนะกันไปข้างหนึ่ง เหนื่อยแทน
จะฟังเสียงคนในห้องส่งก่อนไหม
โอเค
ไม่ใช่เขาถามเขา
ฟังก่อน
ฟังฟัง
ฟังก่อน
ฟังกอกัน
คุณว่าไง
ผมไม่ขอออกความเห็นด้วยครับ
โอเค
ใช่ผมว่าใช่ที่กรุ๊ปบีกรุ๊ปบีเรารุนแรงอยู่แล้ว มานะให้มันมานี่เจอกูได้หมด
คนหรือหมาเนี่ย
คุณว่าใช่ไหมตกลง
ผมไม่ขอออกความเห็นดีกว่าครับ
โอเค
ไม่ถามเลยว่าไปทำไมอะไรเงี้ย
โอเค เพราะอะไร
เพราะว่าตอนคุณอ่านผมนะ
ถ้าเถียงกับใครแล้วก็ไม่
แม่แสงไฟมันแทงเข้ามาในตา
โอเคในเมื่อเขารู้คำตอบแล้วคุณตอบว่าใช่หรือไม่ใช่นะ
ข้อเนี้ยมันแบบแอบยากจริงว่าคือคือบ้านเรากรุ๊ปบีหมดใช่ไหมทุกคนเป็นสายแบบบูทุกคนเป็นสายฟาดสายตบไปข้างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเจเนี่ยแบบเป็นสายปณีประนอมสายแบบว่าเออ soft ๆอะไรอย่างเงี้ย
หลังๆก็เริ่มไม่ใช่
หลังๆก็พยายามจะเป็นคนแบบบูบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่าเออน่าจะใช่น่าจะใช่
นักสู้พันข้าวเหนียว โอเค
ให้ผมเฉลยให้ไหม และนี่คือกรุ๊ปเลือด B หรือไม่และมันทำไมฮะและมันทำไมและนี่คือกรุ๊ปเลือด B หรือไม่และ
B
และมันทำไมฮะ
B
B
B
O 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 กรุ๊ป O
ป้าเนี่ยนะมาด่าป้าเลย
จริงๆของกรุ๊ปบีแม่นกว่าอีกน้องมาคิดว่าเออเขาบอกว่ายามที่ทะเลาะกับชาวบ้านกรุ๊ปบีเนี่ยถ้าคุณโมโหขึ้นมาแล้วก็หายห่วงไม่เห็นแก่หน้าใครหรอกเป็นลูกระเบิดย่อมๆเลยทีเดียวใครทะเลาะกับคุณนี่ถือว่าซวยจริงๆว่างั้นเถอะ
อ๋อ โอเคโอเค
อ่ะโอเคสรุปคะแนน
ปอยหนึ่งคะแนนจิ๋วศูนย์คะแนนเจ๊หนึ่งคะแนนจอศูนย์คะแนน
แปลว่าวันนี้ปอยกับเจ๊พาชนะ
เย้ เดี๋ยวได้หอมแก้มมา
รักแม่รักแม่
โอเคอ่ะและนี่ก็คือเกมเรื่องดวงของเรานะครับอันนี้ไม่ไม่ได้ว่าจะมาแบบว่าลบหลู่หรืออะไรนะอันนี้เราก็ทำการทดลองของเราเฉยๆซึ่งหลังจากนี้เนี่ยหลังจากเทปนี้ปิดไปมันไม่ได้แปลว่าเราสี่คนจะไม่ดูอะไรพวกนี้เลย
อาจจะดูมากกว่าเดิม
ก็ประมาณนี้นะครับใครที่อยากให้พวกเราทำอะไรก็สามารถพิมพ์มาบอกกันได้เลยไม่ว่าจะช่องทางนี้หรือว่าช่องทาง Facebook หรือว่าช่องทาง YouTube นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็สามารถ
กดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ตรงนี้นะคะ
ไปแชร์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 ไม่ต้องแชร์สั้นไหมอ่ะไปแชร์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 
ใช่อะไรเนี่ย